วันนี้นาวาพาเที่ยวจะพาทุกคนไปดู 10 ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย จะมียอดเขาไหนบ้าง ไปชมกันเลยครับ วันนี้นาวาพาเที่ยวก็จะไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวนะครับ ก็คือจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่า 10 ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง และแต่ละที่เนี่ยมีความสูงกันเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 ยอดเขาหลวง ความสูง 1,835 เมตร ยอดเขาหลวงเนี่ยตั้งอยู่อุทยานแห่งชาติเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ และเป็นต้นกำเนิดต้นน้ำลำธารมากมายนะครับ บริเวณนี้จะมีป่าดงดิบและป่าดิบเขา ภายในอุทยานเนี่ยจะมีเส้นทางเดินรอบอุทยานที่สวยงาม อุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์นะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นป่าดิบเขาทางภาคใต้ ซึ่งมีภูมิอากาศที่เป็นดิบชื้นนะครับ แต่ว่ายอดเขาหลวงเนี่ยจะไม่สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ขึ้นไปได้นะ ทุกคนเนี่ยจะต้องเดินเท้าขึ้นไปนะครับ ในการเดินเท้านะครับไปกลับต้องใช้เวลาประมาณ 3 วันกับอีก 2 คืนเลยนะครับ ทีนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับช่วยนำทางไปด้วยนะ เพราะว่าผืนป่าที่ยอดเขาหลวงเนี่ยจะกว้างใหญ่มากนะครับ ซึ่งยอดเขาหลวงมีความสูงเป็นอันดับ 10 ของประเทศไทยอยู่ที่ 1,835 เมตรกันเลยทีเดียวครับ และในยอดเขาหลวงเนี่ยจะมีน้ำตกมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ น้ำตกกระโรม ซึ่งมีทั้งหมด 19 ชั้น น้ำตกพรมโลก น้ำตกอ้ายเขียว หรือน้ำตกในเขียว แล้วก็น้ำตกท่าแพ น้ำตกกรุงชิงนะครับ ซึ่งมีน้ำตกเยอะมากเลยครับ อันดับที่ 9 ดอยม่อนจอง ความสูง 1,929 เมตร ดอยม่อนจองนะครับ ตั้งอยู่ที่ทิวเขาถนนธงชัยตอนกลาง ปัจจุบันตั้งอยู่ในอำเภอนันทบุรี จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ไม่ได้เปิดให้เที่ยวชมตลอดทั้งปีนะครับ ก็คือต้องเข้าไปชมเนี่ยระหว่างช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับดอยม่อนจองนะครับ ดอยม่อนจองเนี่ยภาษาดอยเขาเรียกว่าเขา ซึ่งหมายถึงว่าจองเนี่ยเป็นภาษาคำเมืองนะออกเสียงว่าจ่องนะครับ ดอยม่อนจองนะครับ การเดินทางไปที่ดอยม่อนจองนะครับ ต้องใช้รถ 4x4 นะครับ ขับขึ้นไปเองไม่ได้นะ เพราะค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ระยะเดินเท้าเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วขึ้นสู่ยอดดอยระยะทาง 4 กิโลเมตร ดอยม่อนจองนะครับ เราจะพบความสวยงามธรรมชาติมากมายนะครับ เช่น ลานทุ่งหญ้าสีทอง หรือเรียกว่าสนามกอล์ฟช้าง ซึ่งจะเป็นสีทองสมชื่อจริงๆนะครับ เนินหมาหอบนะครับ จุดนี้ชันที่สุดแล้ว แล้วก็เตรียมตัวมาให้ดีเลยนะครับ ยอดหัวสิงนะครับ ก็คือโดดเด่นเป็นยอดสูงต่างหากนะครับ เป็นหัวสิง ไม่ไกลจากทุ่งบนยอดดอยนะครับ ก็จะมีจุดกางเต็นท์นะครับ ในพงป่านะครับ ช่วยกันลมได้ระดับหนึ่ง ซึ่งเอาไว้พักผ่อน แล้วก็เอาไว้กางเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะตื่นขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ชมทะเลหมอกครับ ดอยม่อนจองเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่ว่าจุดสูงสุดของดอยม่อนจองอยู่ที่ 1,929 เมตรนะ 1,929 เมตรเนี่ยก็สูงเลยนะครับ แล้วก็มีทะเลหมอกนะครับ พาดผ่านยอดดอยนะครับ ใครที่แบบเป็นสายเดินป่าเนี่ยไม่ควรพลาดดอยม่อนจองเลยครับ อันดับที่ 8 โมกุจู อุทยานแห่งชาติแม่วง ยอดดอยโมโกจูนะครับจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วง อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะครับ เราจะสามารถชมวิวจังหวัดตากได้จากตรงยอดดอยโมโกจูด้วยครับ เขาโมโกจูอุทยานแห่งชาติแม่วง มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,950 เมตร 1,950 เมตร ก็คือสูงกว่าดอยม่อนจองขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ซึ่งยอดโมกุจูจะมีชื่อเสียงตรงที่ยอดของเขาจะเป็นยอดเขาหินนะครับ ซึ่งยอดเขาหินที่ดอยโมกุจูเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เป็นลักษณะหินที่ตั้งอยู่มีปลายแหลมนะครับ ซึ่งการเดินทางขึ้นยอดโมกุจูเนี่ยจะไม่สามารถใช้รถโฟร์วีลได้นะจะต้องเดินเท้าอย่างเดียวนะครับ การขึ้นดอยโมกุจูนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี และก็ไม่เกิน 60 ปี เพราะว่าระยะทางในการเดินเนี่ยค่อนข้างไกล ระยะทางทั้งหมดที่ใช้เดินในยอดดอยโมกุจูรวมทั้งสิ้นประมาณไปกลับเนี่ย 64 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะเป็นทางที่แบบเดินชมป่าต้องใช้ระยะเวลาในการเดินถึง 5 วัน 4 คืน ก็คือต้องเตรียมเสบียงเตรียมแคมป์เตรียมเต็นท์ไปนะครับ ประมาณ 4 วัน 5 คืน ถึงจะไปถึงยอดดอยโมกุจูได้ครับ ยอดดอยโมกุจูนะครับก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้นำทางพาไปนะ เดี๋ยวจะหลงป่ากันนะครับคำว่าโมกุจูนะครับเป็นภาษากะเหรี่ยงหมายถึงคล้ายว่าฝนจะตก บนยอดดอยโมกุจูนะครับจะมีหินเรือใบตั้งอยู่ตะการที่เป็นบทพิสูจน์การเดินทางสุดโหด ใครที่ไปเนี่ยต้องเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมสุขภาพไว้อย่างดีเลยนะครับ บนยอดดอยโมกุจูจะเป็นวิวที่แบบว่าสามารถชมวิวได้ 360 องศา หากใครนะครับที่แบบว่าชอบวิวนะครับวิวที่แบบสูงๆโมโกจูเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทุกคนต้องไปพิชิตให้ได้นะครับ อันดับที่ 7 ดอยช้าง ความสูง 1,962 เมตร ดอยช้างนะครับเป็นยอดดอยที่อยู่ในจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความสูงที่ 1,962 เมตร อยู่ที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งดอยช้างเนี่ยนะสามารถที่จะขับรถขึ้นไปเที่ยวชมได้นะครับ ดอยช้างเนี่ยก็จะมีที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆ ก็คือจะมีฟาร์มแกะ มีกาแฟดอยช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งดอยช้างนะครับเป็นยอดเขาสูงที่อยู่ในเทือกเขาสูง จุดสูงสุดจะอยู่ที่ผาหัวช้าง เป็นแหล่งต้นน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยป่าอุดมสมบูรณ์ทำให้ดอยช้างเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี สามารถปลูกพืชเมืองหนาวต่างๆ ได้ เช่นกาแฟมอคคาเดเมีย ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะ นอกจากกาแฟแล้วนะครับ ดอยช้างเนี่ยยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มีหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขา มีภูเขาเนี่ยน้อยใหญ่เนี่ยล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยจะเป็นแบบสบายตามากเลยนะครับ เพราะว่าดอยช้างนะครับจะเห็นวิวได้เยอะมาก ซึ่งข้อดีของดอยช้างเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถขับรถขึ้นไปชมวิวได้เลยครับ ในระดับความสูง 1,962 เมตรกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 6 ดอยภูคา ความสูง 1,980 เมตร ดอยภูคานะครับตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา จังหวัดน่าน สภาพพื้นที่เนี่ยจะเป็นลักษณะเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงดงาม และบรรยากาศเนี่ยบริสุทธิ์มากนะครับ ยอดดอยเนี่ยจะมีเมฆปกคลุมนะครับในฤดูฝนและฤดูหนาว รวมไปถึงแหล่งกำเนิดต้นน้ำมากมายทั้งแม่น้ำน่าน ลำน้ำปัว ลำน้ำว้า อีกทั้งไฮไลท์ก็คือจะได้มาชมชมพูภูคาที่มาจากต้นชมพูภูคา ถือว่าเป็นพันไม้ที่หายากที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ยอดดอยภูคาจะต้องเดินทางนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วัน ระยะทางขึ้นยอดดอยภูคาเนี่ยประมาณ 8 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ อันนี้คือต้องจ้างลูกหาบแล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่พาขึ้นไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับยอดดอยภูคาที่ความสูง 1,980 เมตร จากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ จะต้องเดินขึ้นไปนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนะครับสามารถไปพิกัดที่เป็นถนนลอยฟ้าของดอยภูคาได้ ก็คือจุดชมวิวดอยภูคา 1715 ที่โค้ง 1715 หรือว่าจุดชมวิว 1715 ได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปที่ยอดดอยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางนี้นะครับ ผ่านถนนลอยฟ้าจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,715 เมตรกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ดอยลังกาหลวง ความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,031 เมตร ดอยลังกาหลวงนะครับก็เป็นดอยสูงที่อยู่จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความสูงถึง 2,031 เมตรเลยนะครับ ดอยลังกาหลวงเนี่ยนะครับอยู่ในเขตระหว่างจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติขุนแจ บนดอยลังกาหลวงนะครับจะเป็นที่ตั้งของพระธาตุดอยลังกา องค์เจดีย์เนี่ยจะมีสีทองอร่ามสวยงามมากครับ เราเนี่ยสามารถมองเห็นยอดดอยอินทนนท์ได้จากยอดดอยลังกาหลวงด้วยนะครับ ดอยลังกาหลวงความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 2,031 เมตร ซึ่งเป็นยอดดอยที่สูงอันดับ 5 ของประเทศไทย ภูมิประเทศบนยอดดอยเนี่ยจะเป็นทุ่งหญ้านะครับ จะเป็นทุ่งหญ้าหญ้าแบบราบเรียบนะครับ ซึ่งลักษณะของป่ารอบๆนะครับ ก่อนที่จะเป็นทุ่งหญ้านะ จะเป็นป่าดิบเขาที่อุดมสมบูรณ์มีพันไม้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย อีกทั้งเป็นที่ตั้งของน้ำตกแม่โถไหลลงไปสู่แม่น้ำลาว ดอยลังกาหลวงนะครับ จะไม่สามารถขับรถขึ้นไปได้ ทุกคนจะต้องเดินเท้าขึ้นไปนะ ซึ่งยอดดอยลังกาหลวงก็จะมีดอยน้อยใหญ่อีก 2 ดอยนะครับ ก็คือยอดดอยลังกาน้อย ความสูงอยู่ที่ 1,800 เมตร ซึ่งเป็นระดับความสูงระดับ 11 ของประเทศไทย และยอดดอยผาโง้มนะครับ ความสูง 1,767 เมตร ความสูงอันดับที่ 12 ของประเทศไทยด้วยครับ ดอยลังกาหลวงด้วยระดับความสูง 2,031 เมตร ลำดับที่ 4 ภูสอยดาว ด้วยระดับความสูง 2,102 เมตร อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยพันไม้ที่สวยงาม และยังเป็นแหล่งต้นน้ำที่เหมาะมากในการไปท่องเที่ยวหน้าฝน สายเดินป่าเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับ ภูสอยดาวก็เป็นยอดภูยอดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความนิยมในการไปท่องเที่ยวหรือว่าไปพิชิตภูสอยดาวเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งภูสอยดาวนะครับที่ระดับความสูง 2,102 เมตร ก็คือจะเป็นระดับของยอดดอยนะครับ ยอดดอยภูสอยดาว ซึ่งเขาเรียกว่ายอด 2102 แต่ทีนี้นะครับภูสอยดาวเนี่ยจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นวิวทิวทัศน์แบบป่าสน ซึ่งเราต้องเดินเท้าขึ้นไปด้วยนะครับ ระยะทางในการเดินเท้าขึ้นไปที่ลานสนของภูสอยดาวอยู่ที่ประมาณ 6.5 กิโลเมตร และต้องเดินเท้าต่อ เรียกว่าเดินเท้าก็อาจจะนี่นิดนึงนะครับ ก็คือต้องมีเดินเท้าแล้วก็ปีนขึ้นที่ยอด 2102 นะครับ แต่ว่าจุดที่นักท่องเที่ยวเขาพักแรมนะครับ ก็คือจะเป็นลานสนนะครับ ที่เราจะเห็นรูปถ่ายที่สวยๆ ก็คือลานสนนะครับ ระยะเวลาในการเดินไปที่ยอดภูสอยดาวนะครับ หากเราไม่ขึ้นไปที่ยอด 2102 นะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 วัน 1 คืนนะครับ แต่ถ้าหากใครเนี่ยต้องการไปที่พิชิตยอดที่ 2102 เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 3 วัน 2 คืนนะครับ เผื่อความเหนื่อยล้าเผื่ออะไรด้วยที่เราจะเดินกันนะครับ ซึ่งการเดินทางยอดภูสอยดาวเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีเนินที่แบบว่าชันๆเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนสามารถหาดูได้ในวิวยูทูบเบอร์ได้นะครับ ซึ่งยอดภูสอยดาวเนี่ยเป็นอีกยอดเขาหนึ่งที่น่าไปพิชิตด้วยความสูง 2,102 เมตร และความสวยงามของธรรมชาติ และที่ภูสอยดาวนะครับจะเป็นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศลาวด้วยครับ เราสามารถเห็นหมุดพรมแดนที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวได้ด้วยครับ อันดับที่ 3 ดอยหลวงเชียงดาว ด้วยระดับความสูง 2,275 เมตร ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 2,275 เมตร ตรงนี้ผมอ้างอิงจากเว็บวิกิพีเดียประเทศไทยนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์เนี่ยก็บอกว่าความสูงอยู่ที่ 2,225 เมตร อันนี้ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าสูงเท่าไหร่กันแน่ แต่ว่าจะอยู่ในอันดับ 3 ของประเทศไทยครับ ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถ้าเราเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปเชียงดาว หรือไปอำเภอฝางนะครับ เราก็จะผ่านดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยซึ่งเห็นเป็นยอดดอยที่สูง และก็มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม เพราะว่าเป็นยอดเขาแหลมสลับซับซ้อนกันไปมา ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยเราต้องเดินเท้าขึ้นไปด้วยความสูงของเขานะครับ 2,275 เมตร ระยะเดินเท้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 วัน 1 คืน ก็คือเราเนี่ยต้องไปค้างอยู่ที่จุดกางเต็นท์ของดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ใกล้ๆยอดดอยเนี่ย 1 คืน เพื่อที่จะชมวิวดอยหลวงเชียงดาวตอนเช้า หรือว่าไปชมวิวดอยหลวงเชียงดาวตอนเย็นวันที่เราเดินขึ้นไปถึงนะครับ การเดินขึ้นเนี่ยก็ต้องเตรียมสุขภาพแล้วก็เตรียมร่างกายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเดินเนี่ยค่อนข้างไกล และก็ ความสูงชันของดอยหลวงเชียงดาวนะครับ จากระดับที่ใกล้ๆยอดดอยเนี่ยจะมีความชันมากเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปให้ดีนะครับ ทั้งนี้จะต้องไปกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปในช่วงเวลาที่เขาเปิดด้วยนะครับ ภูมิประเทศของดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยเป็นภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับ ก็คือเทือกเขาเนี่ยซ้อนกันแหลมๆ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ บนยอดดอยเนี่ยสามารถมองเห็นนะครับ วิวทิวทัศน์เนี่ยได้ 360 องศาเลย ใครที่เป็นสายเดินป่าสายแคมปิ้งเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ สักครั้งหนึ่งต้องไปพิชิตยอดดอยหลวงเชียงดาวที่ความสูง 2,275 เมตรให้ได้เลยครับ ใครไม่สะดวกที่จะไปพิชิตยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็สามารถชมวิวทิวทัศน์ด้านล่างของดอยหลวงเชียงดาว เป็นโฮมสเตย์ เป็นจุดกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวที่เขาให้บริการใกล้ๆตรงนั้นนะครับ ก็จะเห็นวิวยอดดอยหลวงเชียงดาวที่สวยงามเช่นกันครับ อันดับที่ 2 ดอยผ้าห่มปก ความสูง 2,285 เมตร ดอยผ้าห่มปกนะครับ ด้วยความสูง 2,285 เมตร เป็นความสูงอันดับ 2 ของประเทศไทยนะครับ ดอยผ้าห่มปกเนี่ยตั้งอยู่ที่เขตของอุทยานแห่งชาติดอยฟ้าห่มปก โดยบริเวณนั้นนะครับจะปกคลุมไปด้วยผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ และก็เป็นจุดที่สามารถขับรถขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ดอยฟ้าห่มปกนะครับ หรือว่าดอยผ้าห่มปกเนี่ยสามารถขับรถขึ้นไปที่จุดกางเต็นท์ได้นะครับ เราไม่ต้องเดินเท้าขึ้นไปนะ แต่ว่าเราจะต้องไปที่ยอดดอยผ้าห่มปกเนี่ยเดินไปด้วยระยะทางอีกประมาณ 3 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ จากจุดกางเต็นท์นะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ยอดดอยผ้าห่มปกครับ ดอยผ้าห่มปกเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็คือหมายความว่าเป็นจุดที่สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปกางเต็นท์นะครับ มีลานกางเต็นท์ให้บริการเป็นของอุทยานที่สูงที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่ยอดดอยที่สูงที่สุดนะ สามารถกางเต็นท์ในระดับความสูงที่สูงที่สุดได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าดอยผ้าห่มปกเนี่ยจะไม่ได้มีแค่ยอดดอยนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นนะครับ น้ำพุร้อนฝางนะครับ แม้แต่ดอยอ่างขางเองก็ตามนะครับ ซึ่งมีระดับความสูงนะครับของยอดดอยเนี่ยอยู่ที่ 1,900 หรือว่าอยู่ที่เกือบ 2,000 เมตรเลยนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของดอยผ้าห่มปกในพื้นที่เดียวกันด้วยครับ ทางขึ้นดอยผ้าห่มปกนะครับจะอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทางขึ้นเนี่ยจะอยู่ตรงน้ำพุร้อนฝางเลยนะครับ ใครที่จะไปขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกเนี่ยต้องผ่านน้ำพุร้อนฝางก่อนนะครับ สามารถเข้าไปชมไปท่องเที่ยวน้ำพุร้อนฝางได้ด้วยครับ อันดับที่ 1 ดอยอินทนนท์ ความสูง 1,565 เมตร ยอดดอยอินทนนท์นะครับเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับด้วยความสูงถึง 2,565 เมตร ซึ่งสูงมากกว่าอันดับที่2เนี่ยซึ่งเป็นดอยผ้าห่มปกเนี่ยอยู่มากกว่า 300 เมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งความสูงระดับนี้นะครับเราจะเห็นพืชพันธุ์ที่แบบแปลกตาไปมากกว่าบริเวณอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีความสูงมากๆเลยนะครับยอดดอยอินทนนท์ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่และก็ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากเลยนะครับมีทั้งน้ำตกนะครับเจดีย์นะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมก็คือพระมหาธาตุนพเมธนีดลและพระมหาธาตุนพภูมิสิรินะครับคือผมถ้าผมออกเสียงผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าออกเสียงยากพอสมควรนะครับซึ่งพระธาตุตรงนี้นะครับผมเคยได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็คือมีจุดชมวิวที่สวยงามมากๆนะครับและยอดดอยอินทนนท์เนี่ยเราสามารถขับรถขึ้นไปถึงยอดดอยได้เลยจุดดีของเขาก็คือเขาสามารถขับรถขึ้นไปได้ด้วยไม่ต้องแบบว่าเดินป่าขึ้นไปนะครับยอดดอยอินทนนท์เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือกิ่วแม่ปานกิ่วแม่ปานเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวชมทะเลหมอกแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเดินเท้าเข้าไปนะครับระยะทางเนี่ยเดินไปกลับประมาณ 3-5 กิโลเมตรนะครับก็คือเดินไปประมาณ 3 กิโลเมตรเดินกลับอีก 3 กิโลเมตรประมาณนั้นนะครับก็จะมีไกด์นะครับพานำเดินไปที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน ซึ่งจุดชมวิวกิ่วแม่ปานเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยมากๆแห่งหนึ่งของประเทศไทยบนยอดดอยอินทนนท์นะครับก็จะมีศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางจุดชมวิวพญาเสือโคร่งแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับน้ำตกนะครับและบริเวณใกล้ๆนะครับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับก็จะมีบ้านป่าปงเปียงนะครับซึ่งเป็นนาขั้นบันไดที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามด้วยนี่ก็เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับด้วยระดับความสูง 2,565 เมตรหวังว่าทุกคนนะครับจะได้มีโอกาสขึ้นไปที่ยอดดอยอินทนนท์สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าภูมิประเทศเนี่ยแตกต่างจากข้างล่างมากเลยครับหากใครมีโอกาสนะครับไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับอย่าลืมแวะไปเที่ยวยอดดอยอินทนนท์ด้วยครับการแวะเที่ยวยอดดอยอินทนนท์เนี่ยน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ2วัน1คืนเลยนะครับเพราะว่าจุดท่องเที่ยวของดอยอินทนนท์เนี่ยเยอะมากเลยและก็ถ้าทุกคนนะครับไปในช่วงประมาณปลายเดือนธันวาคมนะครับหรือว่าต้นเดือนมกราคมเนี่ยก็จะได้พบพญาเสือโคร่งที่สวยงามด้วยครับ และนี่ก็เป็น 10 ยอดเขาสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้นะและได้รับความรู้นะครับได้มากก็น้อยนะครับซึ่งถ้ามีข้อมูลตรงจุดไหนที่ผมให้ผิดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับได้รู้ว่า 10 ยอดดอยในประเทศไทยเนี่ยสูงกันเท่าไหร่บ้างเห็นในต่างประเทศเนี่ยเขาสูงๆกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าประเทศไทยนะครับมียอดดอยไหนบ้างที่สูงๆของเราบ้างครับหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้ผมตั้งใจทำมากนะครับเพื่อที่อยากให้ข้อมูลต่างๆว่า 10 ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมีตรงจุดไหนบ้าง และเราเนี่ยสามารถขึ้นไปที่ยอดดอยเนี่ยด้วยวิธีไหนบ้าง ถ้าใครนะครับมีโอกาสที่จะได้ขับรถขึ้นไปยอดดอยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอ 10 ยอดดอยที่สามารถขับรถขึ้นไปได้ในประเทศไทยให้อีกครั้งหนึ่ง หากใครนะครับชอบวิดีโอนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้านล่างให้เราหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้นาวาพาเที่ยวนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ